สวัสดีครับ Pa-Chui คนสารคาม
สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนัสสารคาม
<laughs>
วันนี้ป๋าเรามีอะไรดีๆมาบอกแฟนคลับ
เรื่องดีๆเกี่ยวกับพ่อบ้านที่กลางคนขึ้นไปแหละที่มี
ประสบการณ์ที่ป๋าเจอมาใช่ไหม
ครับผมประสบการณ์ของผมคือแรกๆที่
อ้าว
ทานว่าน ปลาไหลเผือก
ว่านปลาไหลเผือกนี้เป็นไม้ประเภทหัว
ใช่ ใช่ใช่เป็นหัวอยู่ใต้ดิน
นะครับ เป็นหัวใต้ดิน
และก็ผมไปอ่านเกี่ยวกับ พระธุดงค์ด้วย
งานวิจัยด้วย
งานวิจัยของมาเลเซียด้วย
อือฮึ
นะครับที่เขาวิจัยเป็นล่ำเป็นสันละ
ครับ
ทุกโรงแรมของมาเลเซียเขาจะมีต้มน้ำ ปลาไหลเผือกนี่นะให้ลูกค้าดื่ม
สมัยนั้นป๋าทำงานบริษัทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เวลาเขาประชุมอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่มาเลเซียทุกโรงแรม
จะมี
เขาจะต้มให้ลูกค้ามาพักเนี่ยดื่ม ทุกเช้าอะไร
แต่ก่อนดื่มนี่เขาถามไหมว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้
ไม่ คือมาเลเซียเขาทำเขาวิจัยเป็นบำรุงกำลังแก้ปวดหลังปวดเอว
อือฮึ อือฮึ
นะตัวนี้นะ
แก้ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว่ปวดตามกล้ามเนื้อ
ใช และก็ที่หลักๆของเขาวิจัยเจอก็คือ ต้าน HIV เชื้อเอดส์
อืม ครับเชื้อเฮส
รักษาด้วย
รักษาด้วย
นี่ตัวนี้ครับ
รักษาด้วย
และก็ทำให้กระดอแข็งง่าย
ดอแข็งง่าย
เพราะว่าเลือดมันสูบฉีดเนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้
ทีนี้ป๋าไอ้เรื่องดอแข็งไม่แข็งน่ะมันมีปัจจัยนะ มันมีปัจจัยว่าไขมันคุณเท่าไหร่น้ำตาลในเลือดคุณเท่าไหร่คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไม่ต้องทานก็ได้
ใช่ใช่ ไม่ต้องทานโรคหัวใจก็ไม่ต้องทาน
นะครับไม่ต้องทานก็ได้ โรคไตก็ไม่ต้องทาน
โรคไตก็ไม่ต้องทาน
ครับผม
ทีนี้ตัวนี้ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวนะ
ทีนี้ผมมา ทานเพิ่มอีกคือ นี่
กลาวเครือแดง
กลาวเครือแดง
อันนี้มันจะเป็นแว่นๆอย่างนี้
ครับ
อันนี้เป็นส่วนของเถาเนาะป่าเนาะ
ส่วนของเถาเขา หัวเขาจะอยู่ใต้ดินจะใหญ่พอประมาณกับปลาไหลเผือกนี่แหละ
ป๋าถามได้ไหมเพราะมีแฟนคลับถามมา ระหว่างหัวกับเถาอะไรมีคุณสมบัติสรรพคุณที่ทางยามากที่สุด
หัวจะมีมากกว่าหน่อยนึง
แต่ว่าก็ใช้ได้ทุกส่วน
ใช่ครับทุกส่วนไอ้นี่นี่บำรุงกำลังทางเพศ
นะฮะ
ช่วยให้น้ำสเปิร์มเนี่ยเยอะ
คือเหมาะสำหรับวัยทอง
ใช่
เหมาะสำหรับวัยทอง
คือเหมาะกับบ้านไหนที่มีลูกยาก นี่ตัวนี้สุดยอดเลย
ผู้หญิงก็กินได้
ผู้หญิงก็กินได้ครับ
ผู้หญิงกินได้
สองตัวนี้ผู้หญิงก็กินได้
แก้มแดงอองตอง
ใช่
อื
แต่มีอีกตัวหนึ่ง
อฮึ
ที่ชายไทยทุกคน ถามหาฝันหา
คืออย่างนี้นะป๋าผมจะเล่าให้ฟัง
ว่า
ที่ชายไทยถามหาเนี่ยบางคนเข้าใจผิด
<laughs> นี่ต้องให้โจเล่าเลย
บางคนเข้าใจผิดคิดว่าเอาดูทุ่งเนี่ยนะครับไปทากระดอนะครับไปทาแล้วกระดอแล้วกระดอเปื่อยเน่าเลยนะ
แม้ขนาดตอนแห้งๆอย่างนี้เราไปบดเป็นผง
แล้วมาทาด้วย
แล้วเอาไปแช่ น้ำมันมะกอกน้ำมันนู่นนี่นั่น
น้ำมัน
ปวดแสบปวดร้อนเหมือนเดิม
มันก็ยังมีพิษอยู่นะครับเพราะว่า
นี่ เคยเน่ามาแล้วคุย
คือ
โอ้ยกระดอ
กระดอ
ผมก็รุ่นเดียวกันแหละที่ เน่าปวดแสบปวดร้อนเหมือนกัน
คือเราสองคนเนี่ยเห็นดอด้วยกันแล้วท่านผู้ชมว่าของใครเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเราเป็นการทดสอบนะครับ
ครับ ทดสอบนะครับ
เราผู้ชายด้วยกันเราก็ทดสอบดูว่าพอเรามาทานแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่
มันจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนเพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อน
ใช่
มันมีฤทธิ์ร้อนแต่ทีนี้ป๋าในเมื่อเรา เอามาทำเป็นแผ่นแว่นอย่างเงี้ย
คือเหตุผลต้มดื่มไงเหตุผลคือว่างานวิจัยของสาธารณสุข
มันสำหรับ
ต้มดื่ม
งานวิจัยของสาธารณสุข
ครับผม ดูได้ในGoogle นะครับ เขาจะมีเขียนไว้เลยต้มดื่มบำรุงเลือด นี่ ต้มบำรุงเลือด
ป๋าอยากทราบไหมว่าสรรพคุณเป็นยังไงให้ผมพูดไหม
เอาละครับผม
เอานะ ตาผมบ้าง <laughs> เมื่อกี้ตาป๋าเนี่ยเขา
<laughs>
กาวเคยแดง
ครับ
ของผมเนี่ยดูทุ่งเนี่ยผมคุกคีมาตั้งแต่เด็กแล้วป๋า
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเอามาทานเนี่ยมันก็เปื่อยจริงนะ
เปื่อยครับเปื่อย
แต่พอเอามาต้มดื่มทานแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับต้มดื่มทานเนี่ยมันมีสรรพคุณคือ
อืม
เพิ่ม ขยาย เพิ่มน้องชายนะ
นะ เฮ้ย
เพิ่มดอให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขยายหลอดเลือดบริเวณของน้องชายของเราเนี่ยองคชาตเนี่ย
องคชาต ครับ
ให้มี เขาเรียกว่าเลือดไหลเวียนดี
คือถ้าขยายหลอดเลือดเส้นเลือดฝอยตรงนั้นมีเยอะถ้าเส้นเลือดฝอยนั่นขยายทุกเส้นมันใหญ่ดิ
มันก็มีความเติบโตขึ้นจนแฟนถามว่า
<laughs> ใช่
พี่ไปทำอะไรมา
อืม
พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยแบบมันรู้สึกว่ามันคับติ้วนะ
ฮะอะไรครับเตี้ยว
ประมาณ คับตื้อไม่ใช่คับติ้ว
อ๋อครับครับครับรอบนิ้ว
ครับรอบนิ้วคือกำแล้วมันเต็มไม้เต็มมือดีประมาณนั้นน่ะ
<laughs> นี่ครับ
เอาละป๋าเนาะ
คือ อย่างละประมาณนี้นะต้มดื่มนี่นะอย่างละชิ้น
อันนี้
แค่นี้
ป๋าบอกได้เลยว่าสรรพคุณเอาทีนี้เรามาสรุปแต่ละตัวดีกว่า
รวมกัน
แต่ละตัวที่มารวมกันเอากราวควายแดงก่อนแล้วกัน
กาวแขแดงบำรุงกำลังบำรุง แก้ปวดหลังปวดเอว
เพิ
บำรุงน้ำอสุจิ
่มปริมาณน้ำอสุจิ
ให้มากขึ้นให้แข็งแรงขึ้น
ให้มากขึ้น พุ่งเลยหน้า
อ่ะ
ส่วนปลาไหลเผือก
ครับ
ปลาไหลเผือกนี่ก็เป็นหัวเนาะ ถ้าเราหั่นสับๆนี่ก็คือบำรุงเลือดนะครับแล้วก็บำรุงกำลังแก้อาการปวดเมื่อยเหนื่อยเมื่อยล้าและช่วยให้ดอแข็งตัวตลอด
บำรุงเลือดเหมือนกัน ครับ ใช่
คือแข็งตัวบ่อยอ่ะตื่นตัวบ่อย
ทันทีที่นึกแข็งเลย
คือสมองคิดอันนั้นนึกแข็งเลย
ครับผมนี่
แต่ทีนี้ถ้าใครไม่แข็งนะท่านผู้ชมถ้าใครแบบว่าไม่แข็งแล้วมาเถียงผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะป่าเนาะ
ใช่ขึ้นอยู่กับ
คือคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
ไขมัน ครับ
ไขมันในเลือดสูงก็คือพวกคอเลสเตอรอลนั่นแหละนะครับ
ครับ
สูงมากเกินไป
คือถ้า 3ตัวเนี่ยต้มดื่มเนี่ย สู้ทั้งคืน ขอบอก นึกก็แข็ง ทีนี้ ผลประโยชน์ผลพลอยได้มันมายังไงเกา
ทีนี้ผลประโยชน์ที่พลอยได้ก็คือว่าอันนี้ขึ้นกับโจเองนะแล้วก็กับ Pa-Chui
นี่ ครับ คือเป็นที่เราสองคนนั่นนะครับ โรคเกา
คือพูดง่ายๆเราเป็นโรคเกาต์กันทั้งคู่
ครับ
โรคเกาต์เนี่ยผมมาจากพฤติกรรมการกิน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มาจากพันธุกรรมนะท่านผู้ชมผมเนี่ยมาจากพฤติกรรมการกินโจชอบกินเครื่องในไก่
ผมนี่
ตับไก่อย่างเงี้ย
พื้นเพบ้านผมไม่เคยมีใครเป็นกงเป็นเกาเลย
หน่อไม้
ผมก็ไม่เป็นเกา ผมทำตัวเดือนเดียวผมเป็นเกาเลย
ป๋าตอนนั้นไปทำอะไรมาเอาเล่าสิ
กินพะโล้ คอเป็ด กับปีกกับตีนมันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออ
เดือนหนึ่งเนี่ยกินอาทิตย์ละ3 วันอ่ะ กินแล้วก็หนังไก่ทอดอย่างเงี้ย
อุ้ย เดือนหนึ่งแล้ว3 วันนี้เยอะนะ
ใช่ แล้วหนังไก่ทอด อะไรประมาณนี้แหละ
คือกินอยู่อย่างนั้นตลอด
ใช่ในเดือนนั้น
มันเป็นยังไงมันอร่อยนักเหรอ
มันก็อร่อยมันก็เพลินนะแต่ ขาตัวเองเริ่มปวด ปวดก็ไม่ได้สนใจก็กินยาแก้ปวดนู่นนี่นั่นมาเรื่อย ทีนี้หนักเข้ามันบวม
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเกาต์
ใช่มันบวม บวมแล้วกินยายุบลง ทีนี้เดินไปตลาดนัดเลยละ
หมอ
ตลาดเย็นเนาะ
อ่าฮะ
ไปเจอพี่คนนึงก็รู้จักกันแหละซึ่งแกก็เป็นหมอแกบอกปวดขา
เขาบอกว่า เป็นเกาต์คุณเป็นเกาต์
ไม่ปวดขาเป็นมานานแล้วก็ เป็นหายบอกโอ้ระวังเด้อเป็นเกาเด้อให้ไปตรวจ
ก็เลย แต่ก่อนนายเคยได้ยินเราว่าเราเป็นเกาต์
เขาพูดอย่างนั้นเลย อืม ใช่
ทีนี้นายก็เลยได้ยินกับหมอคนนั้นน่ะ
ก็ได้ยินจากหมอกันแล้ว
ก็เลยเอ๊ะขึ้นมาใช่ไหม
ก็เลยเฮ้ย ก็เลยทดสอบ วันนั้นก็ไปซื้อหนังไก่ทอดมากิน
ครับ
ปวดว่ะ
อือ
ปวดตอนเช้าปวดมาอีก
คือเขาบอกว่าถ้าคนเป็นเกาต์เนี่ยก็คือว่าอาหารต้องห้ามส่วนมากจะประเภทสัตว์ปีกปลาที่ไม่มีเกล็ดห้ามกิน
ปวดวันนั้น ก็ กินยาปวดตอนกลางคืนตื่นเช้ามาก็กินยาโอเคมันก็หายลงแล้ว
อือฮึ
ลองใหม่ทีนี้
ว่า
ไปซื้อลาบปลาดุก
โอ้โห
<laughs>
ตัวเต็งผมเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ป้า
ไม่ถึงชั่วโมง
เรานะตอนนั้นเรากินประมาณช่วง2
ปวดเลย
ทุ่มใช่ไหมกินข้าวใช่ไหม
อืม กับ
พี่สาวบอกว่ามีลาบปลาดุกนะประมาณครึ่งถ้วย
อืม
เราก็ซดหมดเลย
อืม
ทีนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
อืม
ประมาณตี 1หรือตี 2นี่แหละไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ไม่ถึงชั่วโมงของผมขึ้นปวดเลย
ของเรานี่ตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะร้อนขานี่ร้อนไปหมดเลย
นั่นแหละ โอ้โหทีนี้ก็ กินยา พอหายปุ๊บพอเดินได้ปุ๊บก็ฟิวมาหานายแหละ
ก็เลย
ก็มากินต้มปลาไหลเผือกแรกๆนะต้มปลาไหลเผือกกับกาวเครือแดงก่อน
ป๋าไปดูงานวิจัยของสาธารณสุขยังว่าเป็นอะไรเกานะเนี่ย
ไอ้ ดูทุ่งนี่แหละก็ ในสารก็เขียนไว้บำรุงเลือด ขยายหลอดเลือด ก็
ครับ
มีแค่นี้เขาไม่รวมถึงเกาหรือว่า
เพิ่มขนาดน้องชาย
อย่างอื่นเขาพูดว่าขยายหลอดเลือด
ขยายหลอดเลือด
บำรุงเลือดนี่ครับดูทุ่ง
ดูทุ่งจะมีเฉพาะภาคอีสานเนี่ยมากที่สุดท่านผู้ชมอย่างเช่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดอุบลพวกนี้นะครับ
ครับผม ครับ
เขาจะมีชอบอยู่กับดินแข็งๆนะ ดินแบบดินหินน่ะ
ดินเหนียวประเภทลักษณะนั้น
ดินหินดินเหนียว แล้วก็ออกเค็มๆหน่อยดินอาจจะเป็นแบบ
ครับ นี่
บ้านภาษาไทยอีสานเรียกว่าดินทามอ่ะ
แล้วก็ผมมาทึ่งตรงที่เรากินคนละแก้วแล้วปวดเกาเลยนี่แหละสาม
พอกินไปแก้วหนึ่งท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าปวดเกาเลยนะปวดขาเนี่ยปวด
ปวดหนักเลยในคืนนั้นสองคน
ป๋า ปวดกระดอกกระเดี้ย
แต่พออีกวัน กินอีกแก้วหนึ่งมันลดลงไง
แต่ว่าพอมากินอีกวันหนึ่งกินอีกวันหนึ่งมันค่อยซาลงไปซาลงไปลดลงไป
มันค่อยลดลงลดลงลดลงเราก็เดินได้แล้วก็ต้มดื่มมาเรื่อยมันก็ อาการปวดมันก็เบาลง
นี่นะ พอเราพูดเรื่องนี้ปุ๊บนะ และทีนี้ในโลกโซเชียลนี่แบบกระจายเลยกระจุยเลย เอาไป บำบัดเกี่ยวกับพวกที่เป็นเกาต์
แต่ว่าห้ามดองเหล้านะครับ ขอบอก
ห้ามดองเป็นอันขาดนะครับ
ห้ามดองเหล้า ต้มดื่มปลอดภัยที่สุด คือดื่มยังไง นี่คำถามจะเกิดได้
เอาดื่มยังไงป๋าทีนี้การต้มก่อน
ดื่ม ต้มเนี่ยอย่างละชิ้นก็ได้
เอา อย่างละชิ้น
อย่างละชิ้นแบบนี้นะครับอย่างละชิ้น ใส่
ก็บอก
น้ำลิตรครึ่งอะ
เนี่ยจริงๆแล้ว3 วันมันก็ยังไม่จืดนะ
เป็น 4-5 วันนะ
4วัน 5 วันได้นะครับทีนี้น้ำใช้น้ำต้มประมาณเท่าไหร่ป๋าอย่างเงี้ย
ไม่จืด ลิตรครึ่งขวด
ลิตรครึ่ง
โค้กขวดใหญ่อ่ะ
ทีนี้ต้มน้ำเดือด
ครับผม
ทีนี้ต้มประมาณ 10-15 นาทีน้ำเดือดเนี่ย
ใช่
เราจะกินครั้งละประมาณเท่าไหร่
ครั้งละ1 แก้ว
ก่อนอาหาร
ใช่ครับผม
20-30 นาทีตอนเช้าและตอนเย็น
ครับ
ทีนี้พอตอนเย็นผมก็เอามาอุ่นอีก
ใช่
ก็เป็นวันแรกอยู่ใช่ไหม
ใช่
อุ่นอีกนี่สมุนไพรนี่ตัวนี้เริ่มขมขึ้นแล้วนะ
เริ่มเข้ม
เริ่มเข้ม
คือง่ายๆคือเราดื่มตอนเช้าไปแก้วหนึ่ง ตอนเย็นเราจะอุ่นเราก็น้ำเติมเข้าไปแก้วหนึ่ง
อีกก็ได้
ใช่
เขาเรียกว่าคุณตักออกไปแก้วหนึ่งคุณก็เติมแก้วหนึ่งเฉพาะตอนมื้อเย็น
ครับผม ใช่
ทีนี้พอวันที่สองเนี่ยป๋า
ตอนเช้าเราก็ต้ม
ผมก็อุ่นอีก
อุ่นกินอีก
ตักออกมาแก้วหนึ่งอีก ผมก็ตักน้ำไปต้มอีกแก้วหนึ่งสำหรับ
ใช่
ตอนเย็น
คือทานติดต่อกัน7 วัน
7 วันชุดเดียวนี้7 วันได้นะ
ครับ 7 วันเราก็เว้นระยะไปเลยอีก7 วันไม่ต้องดื่ม
ก็อย่างนั้นก็ได้สำหรับคนที่ดื่มใหม่ๆมือใหม่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ หรือใครจะดื่มเดือนหนึ่งแล้วก็หยุด15 วันก็ได้ใช่
ติดต่อกันเอาอย่างนี้ป๋า แฟนคลับอาจจะงง
อืม
คือสมมติว่าผมเอาชุดนี้มานะ
ครับ
ผมจะต้มอยู่7 วันท่านผู้ชมพอผมหมดชุดนี้คือผมอุ่นเช้าอุ่นเย็นใช่ไหม
ใช่ ก็ทิ้งเลย
ผมก็ทิ้งปุ๊บผมก็เอาชุดใหม่มาเนี้ย
อืม
มาเนี้ยนะมาเนี้ยเนี่ยมาต้มอีก
อืม
7 วัน
อืม
7 4 28 แปลว่า4
อืม
หม้อ
ใช่
4 หม้อปุ๊บ ผมหยุดทานหินผมหยุดทานในชุดนี้เลยนะสามกษัตริย์เนี่ย
15 วันหรือเดือนหนึ่ง ได้
15 วันหรือเดือนหนึ่งเพราะ
มันจะมีตกค้างในไต ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคไต คือ สมุนไพรสูตรการทานเขาจะเป็นอย่างนั้น
สูตรการทานก็คือว่าพูดง่ายๆไม่
ใช่
คือถ้าเรากินติดต่อกันเป็น1 เดือนกินทุกวันเนี่ยนะ
ครับ อ่า
กินได้ไหมกินได้แต่คุณต้องหยุดประมาณ2 อาทิตย์ถึง1 เดือนหมายถึงเดือนที่2นะท่านผู้ชมเราไม่แตะเลย
ครับผม ไม่ว่าจากการต้มดื่มหรือเป็นยาลูกกลอนก็เช่นกันนะ
แม้แต่แคปซูล
ใช่คือหมอ
ที่เขาทำขายกันนะแต่แคปซูลเนี่ยนายมั่นใจไหม
แคปซูลเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับแหล่งที่ผลิต
แต่เราไม่มั่นใจอ่ะ
ที่เชื่อถือแต่ถ้าเป็นบ้านๆเนี่ยก็ไม่มั่นใจ
คือ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเห็นเลยไง
ใช่ใช่ใช่
มันเห็นเลยไงแล้วเอามาต้มได้เลย
แต่ว่าต้มดื่มนี่ร่างกายเรานำไปใช้งานได้เลย ไม่เหมือนแคปซูลแคปซูลต้องกระเพาะบีบ
แคปซูลมันช้าป๋าแต่ที่เราใช้ได้ผลจริงๆอะนะแบบว่า
อะไรอย่างนี้ไงใช่
อู้ยแข็งมาตั้งแต่แบบ6 ทุ่มตี 1นี่ก็แข็งแล้วไม่แข็งอะไรนักหนา
นี่ นี่ผมทานมาโหหลายสิบปีแล้ว มันแนะนำให้เขาทานโอ้
ผมทาน10 กว่าปีแต่ป๋ากิน
โห
ป๋ากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่อยู่ล็อกเล่เนาะอยู่ล็อกเล่ผมก็ทานร่วม10 ปี
อยู่ล็อกเล่ นี่ร่วม 40 ปีแล้วมั้งที่ป๋ากิน
ผม early ออกมาก็ล่อไม่ใช่จะ30แล้วล่ะประมาณนั้นแหละเกือบแล้วล่ะ
ประมาณ 30 ปีแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งกิน10 กว่าปีท่านผู้ชม
นี่ผมแนะนำให้ต้มดื่มเนี่ยเออสุดยอด
ครับ
เป็นไงบ้าง
ดีมากแล้วทีนี้ในคลิปเก่าๆเราก็จะมีการขุดนะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
เราไปขุดตามป่านะครับคือจังหวัดมหาสารคามก็ยังพอมีอยู่บ้าง
อ่า ก็ยังพอมี ยังพอหาง่าย
มีป่าก็ยังพอมีเอรากปลาไหลเผือกอยู่แล้วดูทุ่งเนี่ยป๋าเคยเห็นใช่ไหมที่เราพาไป
เคยเห็นเคยเห็น
เห็นแต่ป๋าขุดได้ไหมโทษที
โอ้ดินมันเหนียวมันเป็นดินเหนียวนะครับ
ดินมันดินเหนียวดินแข็งยังไงไม่รู้เนาะ
อืมขุดยาก
มันก็อาจจะเป็นบางที่เนาะ
ขุดยาก ใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าขุดยากนะ
ขุดยาก
ดูทุ่ง
อืม
ส่วนกลาวเครือแดงในป่ามันมีแถวไหนมั่ง101มีเยอะนะ
ใช่พวกที่เป็นเขาส่วนมาก
ที่เป็นป่าเป็นเขามันจะมีกลาวเครือแดงอยู่ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสมุนไพรชุดนี้นะ
ใช่ อืม อืม
สมุนไพรชุดสามกษัตริย์เนี่ย
ครับ
มันจะบำรุงร่างกายนะครับกระชุ่มกระชวยแก้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
แก้ปวดหลังปวดเอว
และประเภทแบบเดินไม่มีกำลังเนี่ยก็ใช้สมุนไพรชุดนี้ได้แต่นะครับข้อห้ามคือคนที่เป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับผม
โรคไต
ครับ
โรคเบาหวาน
ใช่
อย่าอุตริกินนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผล
ครับ คือ ส่วนมากสามกษัตริย์ในส่วนมากพระธุดงค์เกจินะเก่าๆท่านจะมีติดย่าม
ครับ ติดย่ามไว้
ใช่ใช่
สำหรับในการเดินธุดงค์แล้วก็ต้มตอนเช้าดื่มทาน
ชุดนี้ไข้ป่ามาลาเรียอะไรเนี่ยแก้ได้หมดนะช่วยได้ครับผม
แก้ได้เพราะว่าอย่าลืมนะว่างานวิจัยของสมุนไพรปลาไหลเผือกเนี่ยนะ
ครับ ใช่
รากปลาไหลเผือกเนี่ยก็คือพวกไข้ป่านะครับ
ไข้ป่า นี่แหละครับ
เป็นอย่างนั้น
คือสาระดีๆ
ครับ
จาก ทาง Pa-Chui คนสารคาม
ป๋าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะ
แล้วก็โจฮักนะสารคาม
เขาบอก ครับผม
นอกจากหินฟ้าแลบ ที่เราทดสอบ
ครับ
มา5 ปี 6 ปีชุดนี้เราก็ทดสอบมาร่วมคู่กันนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำชิปบ่อยตัวนี้เนาะ
ครับ
ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อือหือ
ตื่นเช้าเล่นโทรศัพท์ง่วงเริ่มง่วงแล้ว
เด็กมันงอแง
<laughs> โอเคนะครับเรื่องดีๆสาระดีๆจาก
ครับผม
Pa-Chui คนสารคาม
โจฮักนัสสารคามลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชม
ครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งของ Pa-Chui ก็ลุงจุ๋ยนะครับ
ครับ
นามสกุลยังไม่บอก เดี๋ยวสาวๆอยากมาใช้ด้วย <laughs> โอเคครับผมสวัสดีคร
โอเคเราจะได้ต้มดื่มทานนะคัรับสวัสดีครับเยี่ยมเลยครับ
บ
ชะงัดนักแล
<laughs>